ของหมอเผ่า เดินทางไป รับราชการที่โนนไทย หมอเผ่าเนี่ยจริงๆเราก็เจอกันมาตั้งแต่สมัยผมเป็นบรรจุราชการนะครับเจอกันที่โนนไทยนะเจอที่ไทยผ่านไป ยี่สิบสามสิบ ปี วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วก็ด้วยวิถีราชการเรานะครับหมอเฒ่าก็กลับไปที่โนนไทยอีกเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ ท่านไปได้ตามวัตถุประสงค์นะครับ ผมไปโนนไทยก็ได้ไปโนนไทยคนมีบุญนะครับจะบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบ <laughs> ก็ ก็ขอให้มีความสุขนะครับอีกไม่กี่ปีนะครับรุ่นพวกเราก็คงจะเกษียณกันหมดแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับพื้นที่อำเภอสูงเนินก็มีความผูกพันกันกลับไปที่โนนไทยนะครับก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับก็หวังว่าจะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีเจริญเติบโตในหน้าที่การงานต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้นำเนาะอสมแล้วก็พี่น้องจากรพสตที่เคารพทุกท่านครับ ผมก็ ดีใจกับท่านเนาะท่านหมอเฒ่า เราทำงานด้วยกันถึงลูกทุกคนอยู่ครับผมมา อยู่ที่นี่ได้สามเดือนกว่าๆก็ได้งานเยอะเลยครับกับหมอเฒ่านะครับ ในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของ ชุมชนล้อมรักในเรื่องของการรณรงค์เกี่ยวกับ ที่เราไปรณรงค์เกี่ยวกับอะไรลืม นั่นแหละครับแล้วก็ในเรื่องของการ จับกุมในเรื่องของการผลิตน้ำกระท่อมจำหน่ายนะครับเราก็ได้ไปด้วยกัน แล้วก็ตรวจจัดระเบียบสังคม อาจจะเป็นช่วงกลางคืนนะครับที่เราได้รบกวนทางหมอเฒ่าเนี่ยก็ไปด้วยกัน ก็เป็น เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนะครับได้ให้รับผิดชอบงานที่เกี่ยวข้องกับงานของอำเภอ ก็เลยได้ออกทำงานด้วยกันตลอดนะครับนี่ต้องขอบคุณท่านงานสำเร็จก็ ท่านเป็นส่วนหนึ่งของของงานของอำเภอนะครับที่ ทำแล้วประสบความสำเร็จ อย่างการคัดกรองเร่งรัดค้นหาเนี่ยนะครับ เป้าเราหนึ่งร้อยสี่สิบตอนนี้เราได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเกินจากเป้าไปเยอะ ก็ได้รับคำชมจากจังหวัดนะครับแล้วก็ได้ประสานงานการทำงานกันตลอดก็เสียดายเนาะที่หมอ ไปโนนไทยแต่ว่าก็ดีใจกับท่านท่านได้กลับบ้าน นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ รู้สึก ดีใจค่ะดีใจที่ได้ไป อ่า รับตำแหน่งใหม่ไหม
ตำแหน่งเดิมครับ
<laughs> ได้ไปรับมรดกแล้วก็มีหน้าที่การงาน และก็ตำแหน่งที่โตขึ้น ก็
ไปรักไปรักษาการ
และก็เสียใจค่ะที่ เราไม่ได้ร่วมทำงานกันแต่ว่าก็ยังอยู่ใกล้กันเสมอเนาะ ก็ขอบคุณที่ ที่เป็นทุกๆอย่าง
นั่น
ที่อยู่ตรงนี้
ไม่ได้
ที่เราร่วมงานกันค่ะ ก็ เสียดายเสียดาย ก็ขอบคุณมากจริงๆ
เสียดายแนวเนาะเสียดายแนว
ขอบคุณค่ะ
สำหรับแม่เดือนนะคะเนาะหมอเฒ่าจะเรียกแม่เดือน ว่าเฒ่าดอกเบี้ยแต่ว่าเพื่อนแม่เพื่อนเล่น ก็รู้สึกใจหายนะคะที่หมอเฒ่าจะกลับไปบ้าน คิดว่าเป็นตุลา
มองไม่ค่อยได้หมด
นะคะคิดไว้ว่าก็คงเป็นตุลาแต่ก็เร็วพอได้ยินยุทธบอกว่าจะจัดงานเลี้ยงส่ง ขอบคุณ ในสิ่งดีๆที่หมอเฒ่าทำให้สูงเนินเรานะคะกลุ่มอสมทุกคนอยู่แถวบ้านบอกว่าเอ้าแล้วงานเราจะไปยังไงเนาะไม่มีหมอเฒ่างานอสมเราก็ ราบรื่นรุ่ร่วงด้วยโดยหมอเฒ่าเป็นคนจัดการนะคะถ้าถามตามที่เตือนคิดว่า จะหาตัวแทนมาให้เราไหมคะทำงานแบบนี้
มีมีมีทุกคนเป็นงานแล้ว
ขอกราบขอบคุณนะคะก็ขอให้หมอเฒ่าประสบผลสำเร็จตามที่คิดไว้นะคะกลับไปโนนไทยแล้วขอให้โด่งดังและให้มีคนในโนนไทยรู้จักหมอเฒ่าเยอะๆตามที่คิดไว้นะคะ
ก็ขออวยพรให้หมอเฒ่า ไปรับหน้าที่ตำแหน่งที่โนนไทยขอให้หน้าที่การงานของหมอเฒ่าเจริญรุ่งเรืองไปทั้งไปข้างหน้าพร้อมลาภยศสรรเสริญจะคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ค่ะคิดว่าจะไปทำนาก็ขอให้ได้ข้าวเยอะๆค่ะ
ผมก็จะเสียวันนี้แล้ว
คิดจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้ได้เยอะๆร่ำรวยร่ำรวย
จะ
ยังไงก็อย่าลืม
จะย้ายไปทำนาก็ขอให้ได้เข่าเนาะ
พี่น้องสูงเนินกันแล้วกันค่ะเราเคยร่วมทำงานกันตั้งแต่อยู่กลุ่มขี้เหล็ก ก็คลุกคลีกันมาพอสมควร ทั้งใจหายทั้งดีใจแกจะได้กลับบ้านไปทำนาส่งลูกด้วยเนาะแกหลายอาชีพค่ะ ขอให้รวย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 
ครับเชิญเชิญท่านกำนันครับ อ่าเชิญท่านกำนันก่อน
รอบรอบที่สองนะคะก็สำหรับในในความรู้สึกที่ทำงานร่วมกับคุณหมอนะคะก็ยอมรับว่าเสียดายนะคะแต่จะไม่ร้องไห้นะคะแต่เสียงอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะก็คือเสียดายนะคะเพราะว่าทำงานแต่สิ่งที่มีความรักและก็ศรัทธาในตัวหมอก็คือคำว่าทำงานเราเรามีอุดมการณ์ก็อยากให้หมอนะคะที่รักษาอุดมการณ์อยู่ที่สูงเนินท่านไปที่ไหนขอให้รักษาอุดมการณ์ในการทำงานของท่านมันจะทำให้ทุกคนรักนะคะถามว่า มีจะมีตัวแทนที่ไปช่วยงานในศูนย์ในสูงเนินไหมย่อมมีนะคะเพราะว่าลูกไม้ที่ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะต้องมีหลายคนที่เก่งนะคะแต่ถามว่าจะให้เหมือนกันไหมมันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเหมือนกันนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราก็มั่นใจว่าวันนี้สูงเนินไม่มีหมอเฒ่าหมอเฒ่าย้ายไปอยู่นนไทยแต่ต้องสูงเนินเราก็ต้องก้าวต่อไปซึ่งเราก็ต้องมีบุคลากรที่ทำงานได้เหมือนหมอนะคะและทีนี้เราก็คาดหวังอย่างเมื่อวานที่บอกหมอว่าถ้าหมอไปแล้วเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขถ้าวันใดวันหนึ่งหมอได้ขึ้นมาเป็นสาธารณสุข นะคะนนไทยขอให้ย้ายกลับมาอยู่สูงเนินแล้วพอย้ายมาอยู่สูงเนินแล้ว พอเกษียณแล้วกำนันจะละจะเลี้ยงท่านเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องมากินแบบนี้กินโต๊ะจีนก็ได้นะคะอันนี้บอกเลยนะคะกำนันจอยกล้าพูดกำนันจอยรักษาคำพูดของตัวเองนะคะก็ยินดีด้วยนะคะก็สิ่งที่ฝากก็อย่างที่บอกนะคะก็เราคุยกันแล้วบอกตรงว่าคนสูงเนินแล้วที่สำคัญคนตำบลโคกยางเสียดายหมออย่างมากเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเสียดายจริงๆมีคนแอบร้องไห้ด้วยแต่ไม่บอกนะว่าเป็นใครนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ในนามอสมนะคะโดยเฉพาะอสมตำบลสูงเนินนะคะ รู้สึก เสียดายคุณหมอเฒ่านะคะที่ท่านจะไปอยู่ที่โนนไทยนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ของท่านแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะทุกท่านคงทราบดีเรื่องมรดกเนาะมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ ท่านก็ต้องแบบ อ่าก็ขอโทษทีนะคะเรื่องเรื่องมรดกก็อย่างว่านะคะเพราะว่าทุกท่านก็ทราบทีนี้ ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อ่า แล้วก็ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ท่านยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ณตอนนี้นะคะให้ทำหน้าที่ด้วยความกตัญญูให้ดีที่สุดนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทางชมรมอสมอำเภอสูงเนินครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ชาวสาธารณสุขทุกคนนะคะ แล้วก็ วันนี้ทางโรงพยาบาลก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะ เราได้ ทำงานด้วยกันในช่วงหนึ่ง ซึ่งหมอเถาก็ได้ไปอยู่ที่กลุ่มงานปฐมภูมินะคะ ซึ่งตอนนั้นเป็นฝ่ายสุขาภิบาล บาลและสิ่งแวดล้อมก็ได้ร่วมงานกัน แล้วก็รวมทั้งได้ลงชุมชนไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ เห็นศักยภาพนะคะของหมอเถาว่าทำงานร่วมกับชุมชนได้ดีมากๆนะคะ ชาวบ้านกำลัง ชื่นชมกำลัง ไปด้วยกันได้ดีก็ต้องมาปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนงาน ซึ่งตอนนั้นก็ทางผู้บริหารก็เห็นเห็นความสำคัญ แล้วก็เห็นถึงความสามารถที่มีนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนไปช่วย ทางคลินิก เอ็น ซี ดี นะคะ ก็ ก็ได้ทำงานที่ที่ดีแต่พออ่า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะต้อง ย้ายกลับมาอยู่ที่สสอแล้วก็มีความยินดีและณตอนนี้ก็ยินดีด้วยอย่างยิ่งที่จะได้กลับไปอยู่ในสิ่งที่เราตั้งใจ หวังไว้นานแล้วว่าจะได้กลับไปดูแลพ่อแม่นะคะ อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็จะพูดอะไรไหม
สุอำเภอนะครับเนินนะครับผมแล้วก็ท่านปลัดอาวุโสนะครับผม แล้วก็พี่จากโรงพยาบาลสูงเนินนะครับแล้วก็ทีมงานอสมนะครับผมก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรก็รู้สึกดีใจและก็เสียใจที่มีคนทำงานเก่งๆแบบนี้ อ่า อยากให้อยู่ต่อแต่ก็เนื่องด้วยจะต้องกลับไปดูแลแม่นะครับผมเนาะอ่าพวกผมก็เคยได้ร่วมงานกันนะครับก็ ตั้งแต่ตอนที่อยู่รพสตด้วยกันนะครับผมแล้วก็พอได้ ย้ายออกมาเป็นทางอบจทีนี้พี่เถาแกก็เลยไม่ได้ขอย้ายกลับเข้าอบจ พี่เถาแกก็เลยขอลงอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับผม ก็ตอนนั้นก็พี่เถาแกก็ทั้งเป็นมือตากล้องทั้งโอ้ช่วยงานเยอะแยะมากมายครับทางชมรมก็ อยู่แสดงผลงานต่างๆให้เราได้ดูตั้งเยอะแยะมากมายครับยินดีมากเลย รู้สึกใจหายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังความรู้สึกของน้องน้องที่อยู่ในในชมรมสักคนหนึ่งนะครับผม
ค่ะก็ เรียนท่านสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ท่านผออาวุโสนะคะแล้วก็พี่ๆอสมทุกท่านนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่อยู่ เครือข่ายโรงพยาบาลสูงเนินนะคะก็ ในนามน้องสาวก็รู้สึก ทั้งดีใจแล้วก็ใจหายค่ะเพราะว่าเรา อยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ก่อนถ่ายโอนมาจนถึง ถ่ายโอนมาแล้วค่ะแล้วก็ยังรู้สึกรักและก็ผูกพันพี่ชายคนนี้เหมือนเดิมนะคะก็รู้สึก ใจหายจริงๆไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็ตื้นตันนะคะด้วยความที่ดีใจกับพี่เขาว่าพี่เขาจะได้กลับบ้านแล้วนะคะเพราะบ้านพี่เขาอยู่เมืองไทยนะคะเราก็ กับพี่เขานี่ก็คือส่วนตัวเลยก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกับแกมาแบบ หัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันผ่าน คืนวันที่ทุกข์ใจด้วยกันมีความสุขด้วยกันมาเยอะมากมายนะคะก็อยากจะบอกว่า รักและคิดถึงพี่ชายคนนี้ตลอดนะคะแล้วก็พี่เถานี่เป็น ผู้ชายคนแรกนะคะที่ทำงานร่วมกันแล้วก็ได้กอด ได้ซบไหล่พี่เขาตลอดเวลานะคะก็ก็ยังจะรักแล้วก็คิดถึงพี่ตลอด ต่อไปค่ะ วันที่สี่
ค่ะสวัสดีท่านนายกเกรียงไกรก็ท่านปลัดนะคะ แล้วก็พี่ๆอสมแล้วก็พี่เก๋นะคะโรงพยาบาลเมือง เอ่อ วันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เถานะคะ แล้วก็เสียใจนะคะที่พี่เถาไป แต่ว่าก็ไม่ไกลนะพี่เถาเนาะแค่โนนไทย พี่นี่คือเป็นพี่ตั้งแต่อยู่มัธยมค่ะ พี่เป็นประธานมัธยมค่ะ แม่เป็นประธานสีเหลือง เป็นประธานสีเหลืองนะคะ รู้จักกันมาตั้งแต่อยู่โนนไทยค่ะ ตอนนี้ก็จะกลับไปบ้านก็ดีใจแทนแม่นะคะ ที่พี่ได้ไปดูแลแม่ ทางน้องพี่ก็อย่าลืมน้องนะคะ คิดถึงทุกเรื่องที่พี่ทำพี่สอนนะคะ ก็กิจกรรมทุกอย่างที่พี่เถาเคยสอนเคยทำก็จะจำไว้ค่ะ แล้วก็จะคิดถึงพี่เถาเสมอ แล้วก็ให้พี่เถาคิดถึงพวกหนูด้วยนะคะ
ครับ มีท่านใดเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านปลัดบัลลังก์ของโทษนะฮะที่สารัตนะ นะครับอสของอำเภอสูงเนินนะฮะ พี่น้องตัวแทนจากโรงพยาบาลสูงเนินนะฮะพี่น้องตัวแทนจากรพสต นะครับแล้วก็พี่น้องอสมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ท่านให้เกียรติพี่เถา นะครับแล้วก็ให้เกียรติผมด้วย นะครับเนาะวันนี้ก็คือพี่เถาเองก็เป็นถือว่าเป็นเจ้าของงานผมเองก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน นะครับการที่ทุกท่านสละเวลามาถือว่าทุกท่านได้ให้เกียรติพี่เถาและให้เกียรติผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มันมีความรู้สึกสองความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกแรกก็คือความรู้สึกเสียดายนะครับ ปีกว่าๆที่ผมได้มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารที่นี่นะครับ ผมได้พี่เถาเป็นกำลังสำคัญเนาะผมมาอยู่ก่อนพี่เถาสักเดือนหนึ่ง สองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์แล้วไม่ถึงเออสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้พี่เถาเป็นเป็นกำลังสำคัญ นะครับคือคือช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็ทราบกันดีเนาะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้อัตรากำลังของเราก็ลดลงนะครับแต่พี่เถาเนี่ยทำทำได้เยอะมาก ทำทำในหลายอย่างได้เหมือนเหมือนเหมือนเจ้าหน้าที่สักสักห้าคนสิบคนอยู่ในตัวท่าน พี่เถานะครับช่วยได้หลายเรื่องมากผม ผมรู้สึกว่าผมผมเบาใจผมสบายใจทุกครั้งที่ได้มอบหมายภารกิจ ให้พี่เถาไปดำเนินการให้พี่เถาจัดการแล้วก็ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกครั้ง นะครับเป็นตัวแทนผมได้ทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานทางปกครองเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจร้านกระท่อมยาเสพติดที่ไหนก็แล้วแต่นะครับพี่เถาเป็นคนในพื้นที่ หัวหน้าไม่ต้องมาเดี๋ยวผมจัดการเองนะครับนี่นี่คือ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 อะไรที่เป็นสุดยอดเลยนะครับก็ผมเองถ้าช่วงเวลาหนึ่งปีกว่าๆที่ผม ถ้าผมขาดพี่เถาผมงานหลายๆอย่างผมจะสะดุดติดขัดแน่นอนนะครับเนาะอันนี้คือความรู้สึกเสียดายนะครับแต่ว่า อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือความรู้สึกดีใจดีใจที่ ที่พี่จะได้ไปทำหน้าที่ตอบแทนบุพการีเนาะ คือวันที่พี่เขาขอย้ายเนี่ยเขามาพี่เขามานั่งคุยแล้วก็บอกว่าหัวหน้าผมอยากย้ายไปอยู่โนนไทย ผมก็ถามว่าทำไม ทีแรกคิดว่าไม่พอใจผมซะแล้ว <laughs> เนาะแต่ถามเหตุผลพี่บอกว่าผมจะต้องไปดูพ่อแม่เพราะว่าแม่เนี่ยอายุอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะครับมีความจำเป็นเพราะว่าแม่ก็ไม่สบายด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เรื่องของ ทางทางโนนไทยเนาะที่ยังมีประเด็นหลายๆประเด็นทั้งเรื่องของสินทรัพย์โน่นนี่นั่นที่จะต้องก็ต้องดำเนินการจัดการในฐานะของพี่ใหญ่นะครับผมก็เลยเอาโอเคงั้นก็ให้ไปโดยที่ไม่ขออัตรากำลังทดแทน นะครับปกติเนี่ยเวลาเขาจะให้ย้ายกันเนี่ยเขายากนะคือถ้าให้ไปแล้วไม่มีคนมาเนี่ยเขาเขาจะไม่ยอมเสีย เนาะแต่ด้วยด้วยได้ได้พิจารณาแล้วว่าภาระที่พี่เขาจะต้องรับผิดชอบเนี่ยมันมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะสร้างเงื่อนไขในการที่ให้พี่เขาย้ายก็ก็ให้พี่เขาไปเลยด้วยโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรไม่ต้องหาตัวมาแทนนะครับก็อยากจะบอกพี่ว่าพี่เสียดายเนาะอย่าเสียดายนะครับแล้วก็ขอให้พี่เนี่ยได้ไปเจริญก้าวหน้า นะครับเนาะวันนี้ได้เป็นผู้ช่วยแล้วก็อย่างที่ที่กำนันจอยได้พูดเมื่อสักครู่แหละนะครับก้าวต่อไปก็คือไปเป็นสาธารณสุขอำเภอ นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมาอยู่สูงเนินนะพี่ผมจะไม่มีที่อยู่นะพี่เนาะโอเคเนาะ นะโอเคแล้วมาเนี่ยได้มาเลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นกันพูดเล่นกันก็ขอให้พี่เขาใช่ก็ขอให้พี่เขาเจริญรุ่งเรืองแหละนะครับขอให้ได้ได้รับในสิ่งที่มุ่งหวังจะไปเนี่ยนะครับให้ได้ดูแลพ่อแม่ได้เต็มที่ให้ได้ดูแลสินทรัพย์ต่างๆได้เต็มที่แล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เต็มที่วันหนึ่งวันใดที่ ตรงโนนไทยหมดสนุกแล้ว สูงเนินยังยินดีต้อนรับเสมอมาเมื่อไรก็ได้เนาะโอเคขอให้พี่มีความสุขมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ
สาธารณสุขอำเภอ ท่านปลัดบัลลังก์อุปโภคหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงครับ แล้วก็พี่บิวตัวแทนจากโรงพยาบาลสูงเนิน พี่อาร์ตและชมรมนักวิชาการ สาธารณสุข แล้วก็ น้องน้อย จากชมรมลูกจ้างครับ จริงๆพวกเราคือพี่น้องกันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันนะครับเพราะว่าเราศรัทธาในงานอนามัยชุมชนเหมือนกัน ผม จะเล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนที่ เกิดมาอยู่หน้าสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนไทย บ้านผมอยู่ฝั่งตรงข้ามคนละถนนกัน ถนนกั้นเท่านั้นเอง อยู่ตั้งแต่คุณหมอละเด่นหัสดี ผมเป็นคนที่ปั่นสามล้อเข็นน้ำหาบน้ำแบบปีกไปขายให้กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ตั้งแต่ยุคนั้นแล้วคิดว่าตัวเองจนน่ะคงไม่มีวาสนาได้มาทำงานในสำนักงานแห่งนี้หรอก เห็นหมอเสือก็ชอบเห็นใครก็ชอบไปหมดเลย เห็นเจ้าหน้าที่ เขามาประชุมเขาแต่งตัวสวยๆอยากเหมือนเขาแต่มันไม่มีวาสนา ก็ไปเป็นลูกจ้างโรงพยาบาลถูพื้นอยู่โรงพยาบาล ก็ลูกจ้างเงินเดือนแปดร้อยนะครับก็ โชคดีได้เป็นลูกจ้างดีเด่น ของจังหวัด แล้วก็โชคดีกว่านั้นพอได้บรรจุก็ได้บรรจุนะครับก็โชคดีอีกได้เป็นข้าราชการดีเด่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ไปรับเข็มเชิดชูเกียรติข้าราชการดีเด่น ที่ตึกสันติไมตรี แต่ผมมีข้อบกพร่องอย่างหนึ่งก็คือผมใส่รองเท้าคัทชูไม่เป็น ผมถือผมใส่รองเท้าแตะขอบฟ้านี่แหละ แล้วหิ้วรองเท้าไปที่หน้าบันไดของตึกสันติไมตรี แล้วเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าบันไดเลยครับแล้วขึ้นไปรับเข็มเชิดชูเกียรติกับ รองนายกพิชัยรัตนกูลตอนนั้น เป็นความรู้สึกว่าผมจะต้องมอบกายถวายชีวิตให้ แต่สิ่งที่ผมมอบให้กับรัฐบาลก็คือรองเท้าคู่นั้นที่ผมลืมเอากลับ ผมผูกพันนะผมผูกพันกับรองเท้าแตะขอบฟ้าตั้งแต่นั้นมาเลย แล้วผมก็ก็คือเป็นตัวตนของผมเลยว่าผมทำงานถ้าผมทุ่มสุดๆผมจะใส่รองเท้าหูคีบ ถ้าผมใส่รองเท้าหูคีบไปทำที่ไหนผมจะปล่อยมันที่สุดเลย แล้วผมก็ได้รับทุนไปเรียนต่อเป็นทุนลูกจ้างไปเรียนต่อ จบแพทย์แผนไทยมาหกปี แล้วก็ไม่ทำแพทย์แผนไทยอีกเลย เรียนทำสาธารณสุขศาสตร์ผมมาสูงเนินเพราะว่าแต่งงาน ผมถามท่านสาธารณสุขอำเภอ หมอเสือนะครับ ว่าผมจบแพทย์แผนไทยผมอยากเป็นหมออนามัยผมเป็นได้ไหม หมอเสือบอกว่าหลักการเป็นหมออนามัยมีนิดเดียว กูใช้อะไรมึงทำ หมอเสือพูดแค่นั้นครับถ้าผอ.ใช้หรือสาธารณสุขอำเภอใช้แล้วทำทำสำเร็จนั่นคือหมออนามัยเพราะหมออนามัยไม่ระบุว่าหน้าที่อะไรกันแน่ เหมือนน้องๆที่เป็นอยู่ก็ยังถามตัวเองว่าตกลงเป็นอะไรตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ หนองตะไคร่สองปีแล้วก็โคกมะกอกอีกสิบสองปีเป็นสิบสี่ปีในชีวิตหมออนามัย ทีนี้ด้วยความที่เงื่อนไขชีวิตเงื่อนไขที่เคยเคยสาบานตนเอาไว้ตั้งแต่ หน้าตึกสันติไมตรีว่าผมจะอยู่ตอบแทนกระทรวงนี้จนเกษียณ มันก็ผูกตัวผมไว้ผมให้ผมหนีไม่ได้ ให้ผมไปไหนไม่ได้เลย ก็มันเหมือนมันเหมือนเป็นคำสาปของตัวเองที่สาปตัวเองเอาไว้ครับเพราะฉะนั้น ความเป็นสิ่งที่ผมมีกับวิชาชีพสิ่งที่ผมเคียงบ่าเคียงไหล่กับ กับสาธารณสุขมาเนี่ย คนที่เคียงบ่าเคียงไหล่ของผมแท้ๆในชีวิตคือกลุ่มที่นั่งเสื้อสีชมพูอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่แหละคือสายเลือดของผมแล้วเขาเนี่ย ทำให้ทุกสิ่งที่ผมคิดสำเร็จหมดเลย เราจะเห็นว่า ชีวิตเรา แทบจะยางตายออกตอนที่ไปกระทรวง เนาะ ทั้งๆที่ สาธารณสุขอำเภอสูงเนินเนี่ยไม่เจตนาจะรับ ไปเดินขบวนที่กระทรวงสาธารณสุข แต่ปรากฏว่า คุณอะไรนะที่เป็นเพื่อนคุณหวิวนะที่อยู่สวสช ระบุชื่อมาว่าถามคนชื่อเถ่าไหมว่าเขารับงานนี้ได้ไหม พอเถ่าตอบรับได้เป็นกรรมของคนสสอทั้งหมดเลย ที่จะต้องทั้งลำทั้งผมต้องมาสอนเขาลำเขาเดินเขาขบวนแห่สอนเขาแต่งตัวชุดไทยต่างๆแล้วเขาก็ไป หามรุ่งหามค่ำลำบาก นี่คือคือระเบิดที่ผมทิ้งไว้ให้พวกเขาแล้วก็ลำบากกันทุกคน ตอนแรกรู้สึกผิดครับ พอมันสำเร็จก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเราผ่านมาด้วยกันในวิกฤตที่สำคัญหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นในความรู้สึกนึกคิดในหัวใจนี่ผมยังเป็นหมออนามัยอยู่ และทุกนโยบายที่มาอยู่ในสสอแล้ว คำสั่งกระทรวงคำสั่งผู้ว่าสั่งลงมาเนี่ย ผมรู้เลยว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เขาทุกข์ขนาดไหน ที่รองรับเพราะนั้นผมอยากจะ support เขาอยากที่จะลงมือทำกับเขาไปด้วยเพราะนั้นมันเป็นหลักการง่ายๆก็คือผมเป็นสาธารณสุขแท้เพราะนั้น ผมรู้ว่าอะไรที่ นโยบายไหนที่ทำให้เพื่อนลำบากผมจะช่วยผมจะ support และผมจะให้คนได้ทำงานสำเร็จ ให้ลำบากน้อยที่สุด เพราะนั้น ไม่มีเงื่อนไขใดในในชีวิตที่ผมจะปฏิเสธงาน นะจะเห็นว่าผมไม่เคยปฏิเสธงานเพราะว่าทุกอย่าง มันเป็น เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วผมจะเหลือเวลาแค่สี่สิบแปดเดือนในการอยู่ในนี้ที่นี้ผมขอใช้ทุกวันทุกเวลาในการทำงานเพื่อสาธารณสุขครับก็ขอขอบคุณคนสูงเนินชาวสูงเนินทุกคนที่ให้ที่ยืนที่ให้โอกาสในการเดินเนินชีวิตของผมในวันนี้ ผมจะกลับไปด้วยความทรงจำที่ดีแล้วจะนำไป ไปใช้ในชีวิตไปบอกเขาต่อว่าสูงเนินคือแผ่นดินที่ดีที่สุดในชีวิตของผมครับขอบคุณครับ